บ่
โอ้ อำมาลาสั่งมาเฮ็ดหยังน้อ สร้างคฤหาสน์บ่เด้ จักเสาจักอิหยัง โอ้
นี่มันใหญ่อำมาลาเพิ่น
เอ้า สิสร้างคฤหาสน์บ่น้อ
ใช้ชัว
ปักซอง
<laughs> ไปบักจ้อง
โอ้ไปทางนี้
เออ
แม่นบ่คือว่าดู
มันเปื้อน
กูทางไห้ห้อง
อืม
ล้อรถน่ะสวมขี้ตม
บอดจะมาทางนี้นะ
เออ
เขาบอกแล้วคุมเพียงว่าเขายังบ่
มันไปยาก เพิ่นสิสร้างคฤหาสน์เอาผู้บ่าวน้อยมาอยู่พี่น้อง
สร้างคฤหาสน์ก็ผู้บ่าวมาอยู่นั่นเนาะ
ทางแคบๆนี่เนาะ พอดีติดกันแล้วกับดินอีแม่นะ พอดีแหละ ได้เงินแสนบ่รถเฮ็ดประตูเลขให้เนี่ย ยังสบาย เบิ่งแหน่ หญ้าขึ้นเต็มแล้วเขายังบ่ได้มาสวนเขาอยู่
อืม
มันสิออกปากช่องอีกแล้วตอนนี้ก็ได้ กว้างเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
กว้าง
หลังก็ปลูกเบี้ยไม้เบี้ยตอก
ลามสะคฤหาสน์นะ ใส่อันตะข่ายใส่เสาปูนผู้ใด
โอ้ยไผก็เริ่มเฒ่าเริ่มใหญ่ไปแล้วก็อยากเฮ็ดอยากนั่นอยากนี่พี่น้องเอ้ยความต้องการของคนมันก็มีขึ้นคันเราอายุหลายขึ้นนะแต่เราเป็นวัยรุ่นเราก็บ่อยากคิดอยากหาอยากอิหยังดอก พอมีเงินใช้ชีวิตไปวันๆอันนั้น พอเรามีครอบครัวโน่นนี่นั่นเราก็อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดเฮ็ดนี่ บ่ติมันเป็นธรรมดาของมนุษย์มนา <laughs> กำลังสิเข้าในเมืองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขี้ง้อหนทาง
พอเฒ่ามาก็พอได้มีแนวเบิ่งแนวหยังเนาะ
ไปซื้อของมาเฮ็ดชิ้นดาดกินมื้อแลงหั้นล่ะ ย้อนหลังวันเกิดบ่าวกีจ้า มื้อนี้ผ่านมาจนวันที่เก้าแล้ว เมื่อวานก็ยังไปหาเห็ดหาหน่อไม้อยู่ บ่ได้ไปซื้อ ทางก็บ่ดีคักเนาะ ยังบ่ทันได้วิดบ้าน ไป
เออ
ตะปุตะปิ
ก็แพงเนาะ อืม
ซื้อจะเฮาแน่
เออ ของของเล่นเด็กพี่น้องรถ เข้ามาในเมืองพี่น้อง
สิเข้าพรรษาแล้วบ่นี่
ใกล้แล้ว ใกล้สิเข้าพรรษาแล้ว
พรรษาก็ไปทำบุญเนาะ
มาตลาดพี่น้องเนาะมาซื้อของกับสาวหลอย ไปเลาะทางใด สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะ สบายดียามเที่ยงพี่น้อง
กระต่าเล่น่ะบ่เคยได้ถือมาจักเทื่อเลย
เออ มาตลาดยามใดบ่เคยถือกระต่ามาหิ้วเมือหนัก
กระต่ายเลยขาย
หิวเมือแล้ว ฝนมาแล้วบัด มาเบิ่งว่ามีหยังกินแหน่พี่น้องตลาด
ซื้อนะอีหลอด หน่วยเท่าไหร่นี่
ตัวใด ตัวนี้บ่แสนหนึ่ง
อ๋อเป็น นี่ได้ค่ะ
แสนหนึ่งคือกัน
ปลาแซ่น อือ
โลหนึ่ง
กินลำไยช่วยชาติบ่
<laughs> ไอ้กล้วยนั่น
เอ้า นางบักหม่ำแหม
<laughs> ร้อยสิบห้าพัน
กินลำไยช่วยชาติ โลสิบห้าพันประมาณซาวห้า
สิบห้าบาท
อืม ประมาณนั้น เอา เอาชิมเบิ่งดูเฮ้ย
ชิมไปก่อน
จักหน่วย
ชิมนะชิมก่อน จ่ายได้แล้ว ปลาเซ่บ่
อืม อืม หวานหวาน ยามนี้ยามบักเงาะพี่น้อง
เปลี่ยนเงินสองพันได้ล้านสามเท่าไหร่วะ เงินหกแสนเจ็ดสิบสามพันพี่น้อง เอื้อยเราให้มาซื้ออันชิ้นดาดเมื่อ
เลี้ยงทีมดำนา
เท่าไหร่นะ พอดีเป็นอันย้อนหลังวันเกิดแล้วแล้วเนาะ
แม่น บ่ได้สิกินย้อนหลังวันเกิดพ่อเฒ่ามีเลยพี่น้อง ไป อืม ยามนี้ก็บ่ค่อยมีหยังหลายพี่น้อง กบเขียดก็ยังน้อยเนาะ แล้วก็มีแต่ปูปลานี่ล่ะ อืม หน่อไม้ปลา ถั่วบักแตงอันนี้เนาะ ไป ไปซื้อชิ้นหมูพี่น้อง
บ่ได้อยากนอนอีกบ่มื้อนี้
ซื้อชิ้นหมูพี่น้อง
โลเท่าไหร่ก็ลืมเลย โลละแสน
กัน กันเองโลแปดสิบก็ได้ติ <laughs>
ยังไม่เฮ็ดกินดาดนี่นะ
ซื้อชิ้นหมูไปเฮ็ดชิ้นดาดพี่น้อง หรือว่าหมูกระทะเนาะ ฝั่งลาวเอิ้นชิ้นดาด
อ่อนเยอะ หมูหน่อย คิดยังแล้วคอยาก
โลละแสนพี่น้องประมาณร้อยห้าสิบบาทนี่ล่ะ หมูยังบ่ลงอยู่ อยู่ตลาดยังแพงคือเก่า
นี่นี่นี่เอ เออเออ
ฉันพอ เออว่าเบิดอะไร
เบิดละ
เออคิดว่ามันเบิดแต่ว่าบ่ได้ค้นหาให้นะ เอาจังลง ให้เด็กน้อยมอดไผ่นอน
สามโลเนาะ
บอกเขาพาไผ่
สามโล
ใส่ลดลงมันแห้งขึ้นบ่แดง สามโลค่ะ เติม
เสร็จมือเลย คืบนะยังเอาเด้อนางยังบ่อยากได้มันจะได้
อย่ายังเอามันไปใส่หมอ
เอาเอามีนะ
ว่านั้นมีใส่จะหมด ตัวไหน
บ่แม่นบ่ตอนน้ำมัน
อันนี้มันน้ำมันขึ้นท้องมั้ง มันสิไหล มันไปใส่หมอ
สามโลพี่น้อง
ให้เจ้าก็พอใหญ่อะนะ
เส้นร่อนพี่น้อง
ตัวละสิบพัน
อืม ถุงละสิบพัน ประมาณสิบห้าบาทพี่น้อง ถุงสิบห้าบาท
เฮ็ดยังได้เฮือนนะ
หมูยังแพงคือเก่าอยู่เนาะ แต่ว่าอันนั้นลงอยู่เด้อพี่น้อง ราคาหมูขุนพันกีบหนึ่งเนาะ บ่ฮอด ลงบาทหนึ่งสองบาทนี่ล่ะ หมูขุน มา เลาะซื้อของต่อ
จากที่แบบเดี๋ยวนี้
มาเลือกลูกชิ้นบัดนี้พี่น้อง
แก้วนะมีอยู่
แจ่วสุกี้ แจ่วอั่นพันท้ายบ่มีเนาะบ้านเรา แจ่วหยัง
แก้วยังไง เอาหยังเอ้ยมาใส่ชิ้นดาดนะ
อ๋อ หมึกนี่ล่ะ
เอาเฮ็ดเฮ็ดตรงไหน
หมึกกับกุ้ง เห็ด เห็ด เห็ดเข็ม
เอาสี่ถุงสี่ถุง
อืม เห็ดเข็ม
อาหารถุงเนาะ
ถุงเท่าไหร่ก็เห็ดเข็มน่ะ หกสิบพัน
โอ้ย
ห้าถุงคือหกสิบบาท
คือสิโพ ไปซื้อน้ำดอกเฮ้ย
ถุง ถุงสิบพันบ่ห้าถุงหกสิบ
สิรุดได้สิรุดหาทงหก
ซีโร่มันแห้งเพิ่มเนาะ
เออ
หกสองสามสี่ ว่าเป็นพวกมันใจได้
เอาบ่
แสนสี่บ่เนี่ย
สิรุดให้หมู่
เอาเอาจักโลเท่านั้นแหล้ว
สองโล เพื่อปลานี่บ่
เท่าใดก็ได้ บ่ เขาบ่ค่อยกินปานใด
ผมซื้อหลายอย่างเลย
อืม เอาอย่างละโลไป ไป เอาโลหนึ่งก็พอ
เอาอันนี้เนาะ
เออ นี่ก็ได้ นี่ก็แซ่บ ซอยเป็นแผ่นเอา
อันนี้โลเท่าใด
อันนี้โลเท่าไหร่อะ
สี่สิบเออแปดสิบ
ห่วย <laughs> สี่สิบแปดสิบเป็นร้อยแสนเศร้านั่นนะ
เออขอข้างเลยเด้อ
โลแปดสิบพันพี่น้อง
เอาในให้เอาสูงๆมา
ประมาณร้อยสิบกว่าบาท
เรื่องที่สุด
อันนี้เด้
ได้เจ็ดสิบพันกีบ
เปลี่ยนเอานี่บ่ เฮ้ยเองเปลี่ยนได้บ่
ได้ได้ได้
เอาอันนี้เนาะ
โลเจ็ดสิบพันบ่หมึกอันเขาเอิ้นหมึกหยังวะ
เอาอันนั้นโลหนึ่งเด้อ
เอออันนี้ละเออ
อืม
เอาน่ะโลหนึ่งอันนี้โลหนึ่งซะ
หมึกกรอบ
อืม นี่แหละไอ้ยำกึดๆ
นี่จะไปซื้อผัก
อันนี้โลเจ็ดสิบพี่น้อง
เอาเครื่องนี้ผักถือเนาะ งานนี้ผักถือ ฮอดโลแล้วบ่
นี่นะพยายามอยู่ที่
ฮอดแล้วละโลบ่จักโต
อีกตัวหนึ่งเลย
อืม
ยังบ่
เออยังตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
มันมีจักโตอยู่หั่น
สี่หาตัว
สี่ห้าโตโล
ถูกเลยตัวนะ
บ่ฮอดจักแสนละลายมันฮอดสิ
กุ้งโลเท่าไหร่อะ
โอ้ยอันนี้ก็แปดสิบหรือไปได้สิบกระแสนหาเฮ้ยเอากุ้งโลนึงแสนหาจ้า
อันนี้กุ้งโลเท่าไหร่นี่ แสนห้า
เอาอีกสองโลเนาะ
อืม
เฮ้ย
โล
อืม
เสื้อกินดาบบ่มี
เดี๋ยวสิหมาบ่มี
แจ่วบ่มีเนาะ
เดี๋ยวในถั่วนะ
มีทางออกตลาดนะฮะ
ใช่
บ่อนจะจอดรถตะกี้เด้บ่อนนะห้างเขาเจ้าขายอู่ขายเปหั่นเด้ขายกระซุ่มนะ แซ่บ เออทางออก บ่อนหน้าปั๊มมันเอ้ยหน้าปั๊มหน้าห้างอันมังกี้พุ่น
เออ
อืม แจ่วก็สิซื้อเมือโลดพี่น้องบ่ยากเฮ็ด เมือแล้วก็มีแต่
โทรศัพท์ก็สิรุดในหมู่หกถุงห้าสิบ
เฮ็ดกินโลด
เนาะ
เดี๋ยวหกถุง
กุ้งก็โลแสนห้าตอนนี้
หกถุง
เอาสองโล
เงินบาทประมาณสองร้อย
เอาถุงมาให้ถุงนะ
สองร้อยสี่สิบสองร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้อง
หกโลก็ห้าร้อยสองร้อยห้าสิบ โลหนึ่งอะสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสี่ก็ได้
เงินบาทน่ะสองร้อยห้าสิบบัด
อืม
สี่
สองร้อยสี่สิบถูกแล้ว กุ้งสองร้อยสี่สิบบาท
มาแกะเปลือกออกเนาะ สองโลกะ ไปทางไหน ไปใส่น้ำแข็งให้
อ่ะนี่
สองโลพอดี
หกแสนสามสิบพันพี่น้อง
เอาไปก็
เกือบพันบาท
พอดีหกแสนกว่ามีพันหนึ่ง เกือบพัน
เอาไปลูกเรือหรือบ่พอ
ซื้อผักบาดนี้
หกแสนสาม
เลาะหาซื้อผักพี่น้อง
อืมอืม เปิดเก่าแปดสิบห้าพัน
นี่ เบิดเท่าไหร่นี่
แปดสิบห้าพัน
แปดสิบห้าพันใครแต่ผักถูก
เป็นเก้าสิบห้าพัน
ยามนี้ผักถูกพี่น้อง
ยังล่ะพี่น้อง
หมู เนื้อหมูเนื้อหยังก็เอาไปไว้อยู่รถแล้วพี่น้อง ยามนี้ก็บ่ค่อยมีอะเนาะ ร้านอยู่ตรงผู้นอกมังกี้พู้นเขาเจ้าว่า
บ่หันน้ำจะออกนะ
เด้หากายมาแล้วเด้ ร้านนั้นก็ได้
ซื้อน้ำปลาก่อน
เอาน้ำปลาก่อนพี่น้อง
มื้ออื่นเข้าพรรษาพี่น้องข้อยน่ะบ่ได้รู้จนว่าถามเขาเจ้าว่ามื้ออื่นวันศีลบ่วะเขาเจ้าว่ามื้ออื่นเข้าพรรษา ปีนี้คือเข้าพรรษาไวเนาะก็เลยซื้อขนมกับดอกไม้เมือให้อีแม่ใส่บาตรมื้ออื่น ไปแบบงงๆเลยสำเรอสำเหร่อันร้านขายอันหมากไม้ขายอันที่สนิทกันในตลาดหั้นน่ะพี่น้องเขาเจ้าจนว่าโอ้ตั้งแต่ได้ลูกนี่คือเป็นสะลึงสะลือ <laughs> เป็นสะเลอสะเหร่นะข้อยก็ยังว่าอยู่ เป็นหลงๆลืมๆน่ะเนาะสิเมือแล้ว ได้ขนมใส่บาตรอันนี้เห็ดอันนั้นเด้พี่น้อง
ลายหรือเกาหลีเทศเลย
เห็ดหยังบ่นี่
เป็นละคร
เห็ดอันนั้นเด้พี่น้องเห็ดละคร ผู้ใดเคยกินเนาะมันคล้ายคือแบบเยลลี่เนาะเป็นแบบเยลลี่เลยเมื่อละจ้าตลาดยามแลงคนหลายยามมื้อเช้าสิเงียบมาแวะซื้อแจ่วพี่น้องแจ่วซินดาดแจ่วสุกี้มันมีหลายแบบเนาะแบบใดบ่ <laughs> ขวดเท่าใดนี่บ่มีราคาติดตัวนี้ ชิ้นดาดชิ้นจุ่มเอาไปสองขวดเนาะเอาขวดนี่กับขวดนี่น่าสิแซ่บตอนนี้ของเต็มรถเมื่อแล้วจ้ารถคุณพ่อ
มาพี่น้อง
จักสิกินอยู่นาหรืออยู่บ้านพี่น้องเอ้ยหมอชินดาถ้าบ่ได้เอาออกเลยบ่ได้เอามาหั่นนะเอาออกได้
ออกเบิดเลยที่คนเบิด
อยู่บ้านผัดพื้นเปียกย้านฝนตกแหน่ก็ปานนี้เดี๋ยวสิมาหาแต้มหยังไว้เนาะบ่ายโมงเลยตอนนี้ คลิปนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง ไปเมื่อหาเตรียมกินหมูกระทะตอนเย็น